วันนี้ก็ไม่มีลูกค้าเข้ามาอีกตามเคย เราจะทำยังไงดีเนี่ย นี่มันก็ขาดทุนมาตั้งหลายเดือนแล้วนะ นี่ไอ้ฟ้า
ครับเฮีย
นายคิดว่าเราจะทำยังไงดีวะกับร้านเนี้ย
อืม เออ
เฮ้ยถามอะไรไปอ่ะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ได้ ก็อย่างว่านะคนเรียนจบไม่สูงอย่างนายอ่ะจะไปคิดอะไรได้ ไปไปรับลูกค้าได้แล้ว
ครับครับครับ
นั่งไหนวะเจ
เชิญเลยครับลูกค้าเชิญนั่งเลยครับ นี่เมนูครับ
ไม่ทราบว่าทางร้านมีเมนูแนะนำอะไรบ้างครับ
ร้านเราอ่ะเมนูอาหารอร่อยทุกอย่างเลยครับโดยเฉพาะเนี่ยครับ สเต็กวากิวเห็ดทรัฟเฟิล
งั้นผมขอที่หนึ่งแล้วกันครับ เจแล้วนายล่ะ
เออเอาเหมือนกันเลย
งั้นผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเคโอเคมา
คุณเจ้าของร้านครับไม่ทราบว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนครับ
ห้องน้ำอ่ะอยู่ข้างหลัง
อืมเอาเป็นสเต็กเนื้อวากิวเห็ดทัฟเฟิลนะครับสองเอาเป็น medium rare หนึ่งแล้วก็ rare หนึ่งครับ
ครับ
น้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ
ครับ รอสักครู่นะครับ
เฮ้ยฟ้าไหนดูสิ ว่าสั่งอะไรกันบ้าง สเต็กเนื้อวากิวเห็ดทรัฟเฟิลงั้นเหรอ <laughs> จะมีปัญญาจ่ายเหรอ เดี๋ยวนายอ่ะเข้าไปบอกเชฟข้างในนะ เนื้อวากิวอ่ะให้เปลี่ยนเป็นเนื้อธรรมดา ส่วนเห็ดทรัฟเฟิลก็ไม่ต้องโรยมัน ช่วงนี้ยิ่งไม่มีลูกค้าอยู่ ลดต้นทุนให้มันได้กำไรเยอะหน่อยไป
แต่ว่า ถ้าแบบนี้ เราก็โฆษณาเกินจริงสิครับ
ไม่ตรงไม่แต่อะไรทั้งนั้นไปได้แล้วแต่งตัวแบบนี้เหรอจะมีปัญญาจ่ายค่าอาหารแพงๆอย่างเงี้ยจานเราต้อง สองพัน บาทไป
แต่เขาแต่งตัวก็ดูดีนะครับ
นายรู้ได้ไงอะไรเรียกว่าดูดีอะไรเรียกว่าไม่ดูดีฮะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนตีมาเลี้ยงฉลองหลายคนสงสัยใช่ไหมว่าฉลองเรื่องอะไรก็ไอตีครับเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศวันนี้นะครับพาตีมากินอย่างดีเลยเนื้อวากิวโรยด้วยเห็ดทัฟเฟิลเป็นเห็ดที่แพงชนิดหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเห็ดทัฟเฟิลหน้าตาเป็นยังไง นานแล้วนะครับที่ไม่ได้กินข้าวไอตีอ่ะอ้าวตีมาแล้วเหรอกวงไลฟ์สดอยู่พอดีเลย มาครับเดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารกันครับเฮ้ยตีสวัสดีเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน เจรีบกินกันเถอะ ผมหิวมากแล้วเนี่ย
เอาทุกคนคุยกับผมดีกว่าเนาะตีมันหิวให้มันกินก่อน
เฮ้ยฝากสองคนนั้นทำอะไรกันอยู่นะ
อ๋อพวกเขากำลังไลฟ์สดอยู่ครับ
ฮะ ไลฟ์สดได้ไงใครอนุญาตผมยังไม่อนุญาตเลยนะ
เฮ้ยเจ นี่มันไม่ใช่เมนูที่เราสั่งนี่
เฮ้ยหน้าตาอาหารไม่ตรงกับเมนูเลยสักนิด
ขอโทษนะครับ ใครอนุญาตให้พวกคุณสองคนไลฟ์สดในนี้ครับ อีกอย่างพวกคุณสองคนผมไม่ได้อนุญาตให้รีวิวอาหารนะครับ
เจ ขอโทษด้วยนะครับ หยุดนะเจ อ่าแต่คุณเจ้าของร้านแต่เมนูเนี้ยมันมันไม่ตรงกับที่เราสั่งไปนะครับ
ปากไม่มีคลาสลิอามากินของแพงๆพวกไม่มีการศึกษา
นี่คุณพูดว่าไงนะ
ก็บอกว่าให้พวกคุณหยุดถ่ายไง
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไร
ก็ผมบอกว่าเปล่าไง แล้วพวกคุณอ่ะจะเอาไง
เมื่อกี้ผมอะได้ยินคุณอะพูดว่าพวกผมไม่มีการศึกษาปากอะไม่มีคลาส
แล้วไง ถ้าพวกคุณสองคนอ่ะมีปัญหานักหนา ก็รีบออกไป ใส่หัวออกไป
คุณเจ้าของร้านมันไม่ใช่ว่าพวกผมอ่ะเรื่องมากนะครับและไม่ใช่ว่าพวกผมรังเกียจอาหารของคุณแต่อาหารเนี้ยมันไม่ตรงกับที่เราสั่งไปและการที่คุณพูดจาแบบเนี้ยมันเป็นการที่ไม่ให้เกียรติลูกค้าเลยนะครับผมการทำงานด้านบริการอ่ะและคุณเปิดร้านอาหารอ่ะคนมีจรรยาบรรณสิถ้าคุณบริการลูกค้าแบบเนี้ยอยู่ได้ไม่นานหรอก ค่าอาหารไปเจ
รีบไปเลยดวงซวยจริงๆเจอลูกค้าเรื่องมาก
อยากกินอะไรอ่ะ
กินอะไรก็ได้สั่งเลย
ผมเอานี้นี้เอานี้เอาอันนี้
เฮ้ย ดูสิ ใช่ปะ
ใช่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 
ใช่ไหม เจ้าของร้านนี่
ฟ้า เกิดเรื่องอะไรขึ้นทำไมลูกค้าไม่สั่งอาหาร
ไม่รู้เหมือนกันครับเห็นลูกค้าดูวิดีโออะไรไม่รู้ครับแล้วก็เดินออกไปเลยครับ เฮ้ย เฮียครับเฮีย นี่ร้านเราดังใหญ่แล้วครับ
อีคลาสนี่อ่านมากินของแพง พวกมีการศึกษา นี่คุณพูดว่าไงนะ ก็บอกว่าอยู่ไทยไง
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไร
ก็ผมบอกว่าเปล่าไง แล้วพวกคุณอ่ะจะเอาไง
เมื่อกี้ผมอะได้ยินคุณอะพูดว่าพวกผมไม่มีการศึกษาปากอะไม่มีคลาส
แล้วไง ถ้าพวกคุณสองคนอ่ะมีปัญหานักหนา ก็รีบออกไป ใส่หัวออกไป หากคุณทำธุรกิจที่ไม่จริงใจและไม่มีบริการที่ดี สุดท้ายแล้วสิ่งที่ร้านจะพบเจอก็คือหายนะ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ